สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนู๋กัสนะคะ วันนี้หนูพาพี่ๆทุกคนมากิน หมูทอดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ โอ้ดูน้ำจิ้มข้นๆเลยนะคะ มาค่ะ
บัวสีเขียวผสมอ่ะ
มาลงมือทานด้วยกันเลยนะคะ สีเขียวหนูบ่เห็นหนูเห็นตอนนั้น หนูเห็นตอนเสร็จแล้วดิ บ่ทันเดี๋ยว มาค่ะ อันนี้แคบหมูแคบหมูไร้น้ำมัน ขอลองก่อนเลยนะคะ
ออกแห้ง
อือหือ กรอบยันดาวอังคาร <laughs> อันนี้ลาบเนื้อนะคะ ที่แรกว่าจะวางข้างบนไม่มีที่วาง ก็เลย
หมดเลย
หลบหลบมาข้างล่าง อืมอร่อยเนาะ อืม อืม <laughs> ที่แรกบอกว่าอะไรนะจะหือว่าอืมอร่อยอ่ะอืม
สวัสดีพี่สุพรรณค่ะ อันยองน้องคำเพชรอันยองค่ะ พี่สุพรรณพี่จีเอฟหน้าอร่อยจังอร่อยค่ะ
หมูติดกระดูก ชอบชอบ
มากินเจ้าโอ้ยอร่อยเด้อพี่สุพรรณ หมูทอด
แซ่บมากนะคะ
ทอดเอง
อยู่กับพี่ทำเองอร่อยเองนะคะ ขอแทะกระดูกก่อน
กินอะไร
อืม
ยอด
เป็นไง
กิน
อ๋อ
กินให้
รู้ว่าไงเขาออกมาเห็ด
ฮะ
แต่ว่าเห็ดมันก็บ่เบิดเนาะ
อืม
ชุดบอกอีก
เพชรเอง
ต้องขอโทษด้วยนะคะพี่ๆฉุนพริก
มือเล็กๆอย่ากินเยอะนะหลายเด้อ
มาค่ะพี่ๆทุกคน ผมกินหลายแต่ว่า กินประยุทธ์เนาะ อืม
พี่สุพรรณเมื่อวานเนี่ยเครื่องหนูนอกเลย ขึ้นไปมันไม่ถึงสิบนาทีเลย เครื่องมันร้อน เกินแล้วพี่สุพรรณ เกินแล้ว เลยแปดสิบไปแล้ว
พี่ดีนะ
อืม
อืม
จากหกสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าประมาณเนี้ย เกินไปแล้ว สวัสดีค่ะพี่ตีใหญ่พี่ตุ๊ตีใหญ่สวัสดีค่ะ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
หมูกรอบ อันนี้มันจะเค็มนิดนึง
อืม
ส่วนหมูที่มันก็เค็ม รสมันพอดีแล้วมาอันนี้ก็
อืมเค็มอ่ะ คนว่ะ
จะขึ้นจะค่อยเป็นไหม
อืม ร้อนมาก
อันนี้ลาบเนื้อนะคะ ลาบ ลาบเนื้อ เนื้อจริงๆอ่ะ
แวะมาทักทายครับไปทำงานก่อนครับค่ะขอบคุณนะคะ อืมกรอบแห้ง โอ้ยเผ็ด อาหารเยอะจัง จะนายเลี้ยงดีเด้อยู่เนี่ยสวัสดีน้องโดม กดไลค์แล้วครับขอบคุณครับ
อืมร้อนเนาะ
ร้อนมาก พี่ตาขอบคุณค่ะ เผ็ด
ขอบคุณนะคะ คลิปนี้หนูต้องขอจบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ